สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทย รายการโทรทัศน์ที่ร่วมกันหาทางออกให้กับปัญหาสำคัญของประเทศ ด้วยเสียงและความคิดเห็นของประชาชนค่ะ ความขัดแย้งและความรุนแรงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เคยเป็นปัญหาสำคัญของประเทศในช่วงเวลา 10 กว่าปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าจนถึงเวลานี้ปัญหาได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จากความขัดแย้งที่มีแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เป็นชนวนเหตุจนทำให้รัฐและชาวบ้านต้องยืนกันอยู่คนละขั้ว
พวกเราเองภาพลักษณ์เนี่ยในอดีตถูกเริ่มต้นจากการมองว่าเราเป็นพวกม็อบถอยเถื่อน พวกทวงความเจริญ ขัดขวางรัฐพวกไม่ยอมรับการพัฒนา
ช่วงก่อนๆเนี่ย ปัญหาความขัดแย้งหรือความสัมพันธ์ของ รัฐกับชาวบ้านเนี่ย อาจ จะมีจุดอ่อนอยู่นะฮะ
แต่พอมาถึงวันนี้ทั้งสองฝ่ายร่วมพูดคุยกันและร่วมกันแสวงหาทางออก
ผมก็ปรับความรู้สึก จากเดิมที่ว่า จะเป็นการก่อกวนหรือเป็นการ ไม่ทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยกลายเป็นว่ามาใช้วิธีการหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันแบบพี่แบบน้องนะแล้วก็ฟังเหตุฟังผลกัน
วันนี้เราคิดว่าจากทัศนคติโดยเฉพาะผู้ว่าของคนปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าท่านมีนโยบายในการที่เปิดหูและฟังพวกเรานะคะ แล้วก็มีกระบวนการที่ในการนั่งร่วมคุยนะคะหารือกันด้วยดีมาตลอดนะคะแล้วท่านก็เคารพในหลักการและเหตุผลแล้วก็ในข้อมูลของพวกเรานะคะยอมรับในข้อเท็จจริง
วันนี้เราจะมาทบทวนกันค่ะว่าเหตุใดเสียงของประชาชนจึงสามารถเปลี่ยนแปลงแนวคิดการกำหนดนโยบายของรัฐได้ เราจะเริ่มต้นกันด้วยการย้อนดูปัญหาในอดีตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็สะท้อนปัญหาเดียวกันกับอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ
นี่เป็นเพียงความรุนแรงส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังมีความคิดที่แตกต่างต่อโครงการพัฒนาที่ถูกกำหนดลงมายังพื้นที่ ความขัดแย้งที่มีต้นตอจากการปฏิเสธโครงการขนาดใหญ่เริ่มปรากฏชัดในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่ปี 2541 หลังชาวบ้านหลายพันคนชุมนุมปิดถนนเพชรเกษมบริเวณสี่แยกบ้านบ่อนอกโดยมีข้อเรียกร้องสำคัญให้รัฐบาลยกเลิกการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินบ่อนอกหินกรูด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน 3 แห่งในปี 2538 ตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีมติคณะรัฐมนตรีรองรับ การถูกกำหนดจากฝ่ายนโยบายโดยที่คนพื้นที่อย่างพวกเขาไม่มีโอกาสร่วมคิด เป็นสาเหตุของการคัดค้านครั้งนั้น
ขอเรียกร้องให้คณะกรรมการประชาพิจารณ์ เปิดเผยผลการทำประชาพิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าบ่อนอก
แม้การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องจะทำให้ชาวบ้านมีโอกาสร่วมในทางนโยบายมากขึ้น จนโครงการต้องยกเลิกไปในที่สุดแต่ทั้งหมดก็เกิดขึ้นหลังความขัดแย้งปะทุขึ้นแล้ว ความขัดแย้งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้ยุติลงพร้อมกับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ยกเลิกไปเมื่อยังมีโครงการขนาดใหญ่อีกหลายโครงการถูกกำหนดมาจากรัฐบาลในลักษณะเดียวกัน โดยเฉพาะการสนับสนุนอุตสาหกรรมเหล็กที่เป็นต้นตอของการปะทะระหว่างชาวบ้านที่คัดค้านกับกลุ่มทุน รวมถึงการลอบทำร้ายแกนนำคัดค้านหลายต่อหลายครั้งในเวลาต่อมา ในช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่จำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน ท่าเทียบเรือ โรงถลุงเหล็ก เตาเผาและบ่อบำบัดขยะ ทุกโครงการเป็นนโยบายของรัฐบาลและหน่วยงานรัฐท้องถิ่นโดยคนพื้นที่ไม่มีโอกาสร่วมคิดและตัดสินใจ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของความคิดต่างจนนำไปสู่การคัดค้านและความขัดแย้ง
คุณผู้ชมคะข้างหลังภาพของความขัดแย้งเหล่านั้นมีเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านตัดสินใจโต้แย้งกับแนวคิดและนโยบายการพัฒนาของรัฐที่กำหนดลงมาในพื้นที่ค่ะ เหตุผลที่ว่านั้นก็คือชีวิตที่อยู่ดีมีสุขจากทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทีมงานของเรานะคะจะพาลงไปสัมผัสกับชีวิตที่ว่าอยู่ดีมีสุขเหล่านั้นของประชาชนในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดนี้คงไม่มีใครในประเทศเรานะคะ ที่ไม่รู้จักค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีความดังเรื่องชายหาด แต่ส่วนใหญ่ที่คนรู้จักเนี่ยจะเป็นที่หัวหินใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมีความพิเศษอย่างไรในเมื่อเรามาอยู่ที่จังหวัดนี้แล้วคะคุณนัตตี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทางชายหาดทะเลของประจวบตอนใต้นะคะ เรายืนอยู่ที่ชายหาดบ้านกู่ที่อำเภอบางสะพานค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมมาชมวิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงชาวสวนเกษตรที่นี่ด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยรวมกันเป็นทรัพยากรที่สมบูรณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูของดีของที่นี่กันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Bienvenue au monde fantastique en plastique. Bienvenue au monde fantastique en plastique.
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดที่ร่ำรวยธรรมชาติและทรัพยากร ตั้งแต่บนพื้นดินที่มีทั้งสวนมะพร้าว ไร่สับปะรดที่ปลูกกันมากที่สุดในประเทศ ไปจนถึงท้องทะเลตลอดแนวชายฝั่งจังหวัดประจวบ ที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งผสมพันธุ์วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายชนิด ตลอดจนเป็นหม้อข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวประมงที่นี่ค่ะ
Bienvenue au monde.
จังหวัดประจวบมีหมู่บ้านประมงถึง 48 หมู่บ้าน มีท่าเรือประมง 20 ท่า และแพปลา 16 แห่งด้วยกัน
ลุงบอกว่าเรือลำนี้ไม่ได้ไปหาปลานะคะ แต่ว่า ออกไปเขาเรียกอะไรนะลุง ปล่อยอวน
ข้ามคืนนะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยไปเก็บอีกทีหนึ่ง
Bienvenue au monde fantastique.
ท่าเรือปากคลองบ้านกรูด เป็นท่าเรือสำคัญของตำบลบ้านกรูดอำเภอบางสะพานค่ะ ชาวบ้านจะนำกุ้ง หอยปูปลาที่หาได้ไปขายที่ตลาดเช้าในชุมชน จากนั้นก็ยังมีส่วนที่ส่งไปขายเพื่อการบริโภคทั้งในประเทศ และยังส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะคะ
Bienvenue
มีชาวประมงมาส่งอะคะหรือว่า
หาเองจ้ะ
อ๋อเราก็หาเองแล้วก็ขึ้นเองเลย
ตัวใหญ่มาก
ที่นี่มันจะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน พอเวลาที่ว่าเรือได้มาเขาก็จะขึ้นมาขายกันเอง ถ้าว่าได้เยอะเป็น100 โลเขาก็จะส่งแพไป แต่ถ้าว่าได้กัน10 โล15 โล20 โลก็จะขึ้นมากองขายข้างบน
ขายเองเนาะไม่ต้องมาส่งแล้วแบบว่าเราได้กำไรของเราเองเลย
เท่าที่มีการเก็บข้อมูลจากท่าเรือ3แห่งพบว่ามีมูลค่าการผลิตของประมงพาณิชย์มากถึง770ล้านบาท ตัวเลขนี้ยังไม่รวมท่าเรือและแพปลาอีก30กว่าแห่งในจังหวัดค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพอมีข้อมูลว่ารายได้จากการประมงในปี 2551 ทำรายได้ให้คนประจวบเกือบ 1,800 ล้านบาทเลยนะคะ ชาวบ้านที่นี่แทบจะไม่ต้องเสียเงินซื้ออาหาร เพราะสามารถหาได้จากท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านของตัวเอง อาชีพการทำประมงที่นี่จึงเป็นทั้งชีวิตดั้งเดิมที่ก่อให้เกิดรายได้ และเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชาวบ้าน
เอามาหรือว่าต้องรวมอีกทีนึง
ค่าเข็นค่านับเขาให้ ทาง เขาให้อีก50 ตังค์
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศ ชาวสวนมะพร้าวมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องดูแลมาก ใส่ปุ๋ยและไถเพียงปีละครั้ง สามารถเก็บผลผลิตได้ทุกเดือน วันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของเราค่ะ เพราะตรงกับวันเก็บมะพร้าวของสวนคุณสมหวังพิมพ์สอหรือพี่เสวกพอดี
อย่างพี่คนนี้ อันนี้คือกองใครกองมัน
อันนี้หมายถึงคัดเกรดแล้วอันนี้ยังไม่ได้คัดเกรดคงที่
กองรวมกัน
แต่ก็ถือว่าเป็นมะพร้าวแก่เป็นกะทิได้ คือสังเกตง่ายๆคือหลักแรกก็คือ เปลือกจะนิ่ม
พี่เสวกที่เจะได้ข้อมูลมาว่าที่นี่มันเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศเลยเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันยังไงคะมันดียังไงคะพี่มันดีกว่าที่อื่นยังไง
ก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือความเหมาะสมของพื้นที่นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์กะทินะครับจาก
ค่ะ
ถามว่าเรารู้ตรงไหนเรารู้จากการที่ว่าเมื่อเรามาผลิตในระบบอินทรีย์เนี่ยซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งแต่เดิมเนี่ยวงเวียนของการขายมะพร้าวจะขึ้นกับพ่อค้าคนกลางซึ่งเราจะถูกกดราคาเยอะมากแต่พอเรามาผลิตในระบบอินทรีย์เนี่ยนะครับ ทางผู้ซื้อมะพร้าวเราในต่างประเทศเนี่ยเขาได้เอา รวบรวมเอา ผลผลิต
เดี๋ยว
ของเราเนี่ยที่แปรรูปแล้วที่เป็นกะทิเนี่ยไปทดสอบ ก็คือเอาจากหลายๆพื้นที่มีทั้งอินเดีย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามหลายๆพื้นที่ที่มีมะพร้าวเขาก็เอาไปทดสอบพิสูจน์โดยการทำอาหารหรือว่าลองชิมดูกะทิสดกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงความมันความหวานมันเป็นยังไงปรากฏว่า
อ๋อ
มะพร้าวอินทรีย์ของอำเภอบางสะพานที่เอาตัวอย่าง ไปแข่งกันในการพิสูจน์เนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยได้อันดับหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่สุดยอดที่สุด
แล้วอย่างการเก็บมะพร้าวเนี่ยล่ะคะพี่เสวกคือมันเก็บได้ผลผลิตมันยังไงคะเก็บได้เดือนละครั้ง
ครับ เดือนละหนึ่งครั้งหรือ
นี่ก็คือครบรอบกำหนดเดือนหนึ่งก็จะมาเก็บอย่างเช่นวันนี้พอดี
ครับ มันจะมีวิธีการเก็บ2อย่างก็คือแล้วแต่เราจะกำหนดก็คือเดือนละ1ครั้งหรือ45วันต่อ1ครั้ง
แล้วแต่ผลผลิต
ครับก็คือโดยรอบของมะพร้าวเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันอยู่ที่คนเก็บมากกว่าเพราะว่าคนเก็บก็จะรับจ้างเก็บ ไปทั่วไป
อ๋อมันก็จะ
ครับก็คือจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงทำไป
วนไปเรื่อย แล้วเห็นลิงนี่มันเห็นที่นี่มีลิงด้วยมันมีลักษณะมันมีความพิเศษยังไงคะทำไมถึงต้องใช้ลิงเก็บอะคะพี่เสวก
ลิงก็คือมันสามารถที่จะช่วยเราเก็บในลักษณะของมะพร้าวต้นที่มีอายุ มากๆต้นสูงๆถ้าเราใช้แรงงานคนในการใช้ไม้แล้วก็ใช้เหล็กเกี่ยวลงมาอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ถึงมันไม่ไหวมันสูงมากถ้าเราใช้ลิงเราก็สามารถที่จะต่อเชือกให้ยาวๆแล้วให้เขาขึ้นเป็นมะพร้าวต้นสูงๆได้
ค่ะ พี่เสวกอย่างนี้มะพร้าวส่งออกนอกหมดคนไทยก็ไม่ได้ทานเลยอะ
จริงๆผมว่ามันหมดไหม ไม่หมด แต่ส่วนหนึ่งมะพร้าวถามว่าเราผลิตได้เยอะไหมผลิตได้เยอะ นะครับแล้วก็ส่วนต่างในเรื่องของราคาในประเทศของเราเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากต้นทุนซึ่งมันถูกหัก ลงมาหลายๆส่วนนะครับตั้งแต่เริ่มจาก ของพ่อค้าคนกลางที่ซื้อจากสวนกระบวนการขนส่ง นะครับแล้วก็กระบวนการแปรรูปจนไปถึงโรงงานเนี่ย ราคามะพร้าวจากต้นทางจริงๆอาจจะเริ่มต้นจากราคาประมาณลูกละ20 บาท
ค่ะ
แต่มันจะมีส่วนต่างที่ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆจนมาถึงคนสวนชาวบ้านจริงๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 13-14 บาทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันคือส่วนต่างแต่ว่าถ้าเรา เลือกที่จะมาผลิตระบบนี้โดยการใช้ มาตรฐานการขายที่เราเรียกว่าระบบ Fair Trade ก็คือการค้าที่เป็นธรรมที่เราร่วมทำร่วมกับสหกรณ์กรีนเน็ตนะครับแล้วก็ร่วมกับผู้รับซื้อผลผลิตจากต่างประเทศเนี่ยระบบนี้เนี่ยก็คือให้ชาวสวนเรามีอิสระในการกำหนดราคาโดยเอาต้นทุนอันดับแรกก็คือเป็นราคาจากท้องตลาดมาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับแล้วก็บวกรวมกับต้นทุนการผลิตก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ในสวนนะครับแล้วบวกกับกำไรที่เราอยู่ได้ นะครับก็คือ3ส่วนมาบวกกันแล้วกำหนดราคาเป็นตัวตั้งขึ้นมาในการซื้อขายซึ่งแต่เดิมเนี่ย เราไม่สามารถกำหนดราคาได้เลย พ่อค้าคนกลางบอกว่าราคาลูกละเท่าไหร่เราก็ต้องขายราคาเท่านั้นแต่ว่าในระบบนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการสมาชิกแต่ละคนจะมีการพูดคุยแล้วก็ร่วมกำหนดราคากันขึ้นมา
สวนมะพร้าวที่เรียบๆง่ายๆ แบบของพี่เสวกนี้ รวมๆกันทั้งจังหวัดแล้วสร้างรายได้ให้คนประจวบมากถึง 2,600 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ถามว่าส่วนต่างเราคิดดูถ้าเกิดว่าช่วงเนี้ยเอาให้น้อยสุดก็คือส่วนต่าง2 บาทการเก็บเกี่ยวรอบหนึ่งเนี่ยมันมี 4,000 ถึง 5,000 มันจะมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นหมื่นหรือเกือบเกือบหมื่นบาทถ้าเราคิดรายได้ทั่วไปของแรงงานรับจ้างบางทีมากกว่าด้วย นะครับอันนี้คือส่วนที่มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้และส่วนหนึ่งก็คือเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นลูกจ้างแรงงานในภาคอุตสาหกรรมก็คือในอุตสาหกรรมเหล็กที่บางสะพานเนี่ย ปรากฏว่ามันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะครับอันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับก็คือเกิด แพ้สารเคมีแล้วก็ติดตัวมาจนเดี๋ยวนี้ออกจากโรงงานมาแล้วประมาณ11 ปีก็ยังติดตัวมาอยู่ กลับมาผลิตในระบบอินทรีย์ปรากฏว่าร่างกายเราที่มันเคยมีปัญหาทั้งหมดพอมาผลิตในระบบอินทรีย์เนี่ยปลอดจากสารเคมีทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าร่างกายเดี๋ยวนี้ ไม่มีปัญหาเลย
สุขภาพดีด้วย
สุขภาพดีขึ้น
รายได้โอเคด้วย
ครับรายได้โอเคอยู่ได้
หลังจากสวนมะพร้าวเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สวนสับปะรดกันนะตี้ดู
สาบานได้นี่มัน
บางทีกางเกงพี่ก็
นี่ชุดหักสับปะรดสุดๆแล้วมีกระเป๋าด้วยสวยมาก
หักสุดๆแล้ว
วันนี้เนี่ยชาวบ้านเขาจะหักสับปะรดกันแล้วเนี่ยเขาจะเอาขึ้นรถเนาะไปส่งที่อีกอำเภอหนึ่งอำเภอกุยบุรีเพื่อไปเข้าโรงงานที่จะแปรรูปให้เป็นสับปะรดกระป๋องซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของประจวบที่นี่เลยค่ะ
ใช่
Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga.
หลังจากเราไปดูสวนมะพร้าวซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของเมืองประจวบแล้ว เราไปต่อกันที่ไร่สับปะรดค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของเมืองประจวบอีกอย่างหนึ่ง เชื่อว่ายังไม่มีคนไทยคนไหนได้ลิ้มลองรสชาติของสับปะรดที่นี่แน่นอนค่ะ เพราะเจ้าของไร่นำผลผลิตส่งออกต่างประเทศทั้งหมด 100% ไร่นี้เป็นไร่ของพี่สมบูรณ์ค่ะ อยู่ที่อำเภอบางสะพาน วันนี้ที่ไร่ของพี่เขาก็เก็บสับปะรดกัน เตรียมนำไปส่งที่โรงงาน เพื่อผลิตเป็นสับปะรดกระป๋องส่งออกต่างประเทศ
ทำไมที่นี่ถึงขึ้นชื่อเรื่องว่าพอสับปะรดมันดีอะค่ะ
เพราะว่าพื้นที่มันเหมาะครับมันเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็ ดินร่วนสามารถเพาะปลูกสับปะรดได้ดีกว่าจังหวัดอื่น
อืม เราก็จะทำอาชีพนี้เป็นหลักเลย
ๆครับ ก็บางทีก็มีสวนยางพาราเข้ามาเสริมด้วย แล้วก็ไร่สับปะรดด้วย
อืม ก็คือจะผสมผสาน
ครับผสมผสาน ลองชิมดูได้เลย นี่สดจากไร่ไม่มีการที่ว่า ผสมอะไรสารกันบูดไม่มี
ต้องผ่านอะไรแล้ว
โชคดีแน่ๆได้กินของสดๆจากไร่เห็นไหม
หนูมองอย่างนี้นะคะเนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจของประจวบเนี่ยแล้ว คือมันต้องมีอะไรดีแน่ๆเพราะว่าประจวบปลูกได้ดีที่สุดต้องเอาไปปลูกที่อื่นอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้
ครับ ใช่ครับ
อืม
เป็นอันดับหนึ่งของประเทศคือที่ประจวบ อันดับสองของประเทศคือที่ระยองเพราะมันจะเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาน้อยๆใช่
อืม ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนาะที่เขามีบอกว่ามีสับปะรดศรีราชาอะไรเงี้ย
นั่นแหละครับ
เนื้อมันอีกอย่างนึงเขาเอาไปแปรรูปคือทำเป็นกระป๋องอย่างเดียว
ไป โอ้โหนี่ทุกอย่างเลย ตั้งแต่เมื่อก่อนลงกระป๋องได้อย่างเดียวนะ เขาส่งกระป๋องเล็กสั่งต่างประเทศอะเอาไปกินในน้ำเชื่อมแต่เดี๋ยวนี้เขาส่งกระป๋องใหญ่ที่ว่า
อืม
เป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ไปแปรรูปอีกทีที่ต่างประเทศอะ
อืม ให้เอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกไม่ต้องแช่น้ำเชื่อมอย่างเดียวแล้ว
อย่างอื่นต่อได้อีก ใช่
ให้ผู้ชมทางบ้านลองชิมดู
<laughs>
มาถึงทะเลทั้งที เราไปมาทั้งสะพานปลา ลุยสวนมะพร้าว บุกไร่สับปะรด อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้ ก็คือการตกปลาริมชายหาดค่ะ เราจะลองมาฝึกฝีมือกับเด็กๆเจ้าถิ่นกันดูสักตั้ง ได้ข่าวว่าน้องๆที่นี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องตกปลาตกหมึกกันมาก
สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่
สวัสดีน้องๆทุกคน
เอาหันมาหันมาหันมานี่
เซียนทั้งหลาย
<laughs> มานี่มานี่มานี่
มานี่กันก่อนมาคุยกันก่อน
อันนี้มันคือกำลังจะตก อันนี้เขากำลังจะตกปลาหมึกกันนะคะ บอกทั้งตกปลาทั้งตกปลาหมึกใช่ไหมเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่านี่ชื่อน้อง
ชื่ออะไรกันบ้าง
น้องมาร์ค
น้องโดมครับ
น้องโดม
น้องโดม
ป๋อครับ
น้องป๋อ
ป๋อ
น้องแทนครับ
น้องแทน
น้องแทนโหชื่อเท่กันหมดเลย เดี๋ยวว่าวันนี้น้องๆเขาจะมาสอนวิธีการตกปลาหมึกกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วมันยังไงคืออุปกรณ์มันต้องมีอะไรบ้างอะคะ
พี่จะตกปลาหมึกเนี่ยพี่ต้องมีอะไรบ้างเริ่มแรก
กุ้งปลอมแล้วก็
กุ้งปลอม
เอ็นมีคันเบ็ดให้พร้อม
อ๋อ กุ้งปลอมคันเบ็ดกุ้งปลอมนี่มันตกอะไรปลาหมึก แต่ถ้าเราจะตกปลาล่ะ
นี่ปลาบึกเอาตะกั่ว กับปลาบึก
อ๋อ
อ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวลองตกให้ดูหน่อย แบบ
ใช่ว่ะ
ไม่กล้าจับอ่ะ มันกัดไหมคะ
ถ้าว่าคนแพ้เป็นแผลเยอะนะ
เดี๋ยวมันจะวิ่งตกหรือเปล่า จะวิ่ง
คืออันนี้เลยเหรอ
เป็นเรานี่แผ่ ไปหมด
ให้มันดูใหญ่มั้งบ้าง เดี๋ยวมาช่วยใหม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ให้รู้ว่านี่ นั่น
ตอนนี้นะคะเรานัดพี่ๆลุงๆป้าๆในท้องที่ไว้นะคะ ว่าเราจะมาทำอาหารทานกันที่นี่ปลาที่นี่ก็หาจากทะเลที่นี่เองค่ะ แล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในบ้านของเขาเองค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตามกันว่ามันจะมีอะไรให้เรากินบ้าง ไม่ใช่ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไร
หมดแล้ว
นี่เหมือนเรามาแอบกินกันเนาะให้ชาวบ้านทำต่อไปแล้วเราแอบมากินทั้งถาดเลย
อ้วนๆแบบนี้ แล้วก็ สดๆจากทะเลด้วยนะ
สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้คงจะพูดได้ค่ะว่า จังหวัดประจวบมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีอาหารทะเลสดๆ น้ำทะเลที่ใสสะอาด อากาศบริสุทธิ์ ผู้คนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย มีความเป็นมิตรและมีน้ำใจ ที่นี่เป็นทั้งบ้านที่น่าอยู่ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเยือน ความลงตัวของการพัฒนาทางเศรษฐกิจ กับความสุขของคนในพื้นที่ คือความยั่งยืนในความหมายของชาวบ้านที่นี่ค่ะ